สวัสดีครับ วันนี้อยู่ช่องเจ็ดหนึ่งพาเพลินนะครับ เราจะมากินก๋วยจั๊บน้ำข้น ตรงวัดพลมานีนะครับ เยื้องๆกับตรงข้ามวัดนะครับ ก็จะมีร้านก๋วยจั๊บน้ำข้นนะครับ นี่ครับ ก็ เดี๋ยวเรามาดูนะฮะ ร้านก๋วยจั๊บน้ำข้น นี่ครับ พี่กำลังทำอยู่นะครับ ก็จะมี ก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำข้น แล้วก็ ข้าว ข้าวอะไรนะ ข้าวหมูทอดน้ำจิ้มแจ่ว ได้แล้วนะครับ อันนี้คือธรรมดาใช่ไหมฮะ
ใช่จ้ะ
นี่ครับโหน่ากินมากนะหน้าตา ขอบอกต้องมาลองนะฮะ อยู่ตรงไหนนะฮะ วัดพลนะฮะ ขายขายมานานแล้วยังฮะ
ปี
ตรงนี้
ตรงนี้มาอยู่ปีหนึ่งจ้ะ
ปีหนึ่ง
แต่ว่าอยู่ในซอยเนี้ย เข้าไปข้างในหน่อยอะเมื่อก่อนอะอยู่อยู่ปีหนึ่งย้ายเพิ่งย้ายมาอยู่
อ๋อที่มันเป็นเวิ้งตรงข้างขวาปะใช่ปะ
ใช่ใช่จ้ะ
อ๋อโอเคนึกออกแล้ว นี่ครับ ลองตามมานะครับ อยู่ตรงวัดพลมณีนะครับ อืม พร้อมเสิร์ฟรับประทาน กินเลยครับ ร้อนนะครับ อันนี้ชิมน้ำซุปก่อนเนาะแบบไม่ต้องปรุงเนาะ อืมเข้มข้นมาก นี่ครับเลือด อันนี้ไข่ อันนี้หมูกรอบ โอ้โห แน่นๆเลยนะ แล้วก็ไส้ คือถือว่าเข้มข้นเลยนะฮะ อร่อยเลย อร่อย น้ำนี่แบบ ส่วนของผมก็จะปรุงฮะ ใส่พริกแล้วก็น้ำส้ม
น้ำส้มสาย
อันนี้คือทีเด็ดเลยนะ เป็นลูกชิ้น เหมือนลูกชิ้นอะหมูนิ่มๆ อืม
น้ำส้มสายชู
นะฮะ ดูเต้าหู้นะครับ ผมจะเริ่มจาก น้ำก่อนเลยเนาะ
อื
อันอืม
ม
อร่อย มีเส้นนะฮะ
เส้นยาวมาก
ดูนะครับ อืม อันนี้ไส้ มีกระเพาะหรือหนังไม่รู้นะครับเรียกไม่ถูก
อยากได้หมูกรอบอะ
อืม ทีเด็ดจริงๆ เต้าหู้ครับเต้าหู้ อือหือ กรอบนะบางร้านนะของ ไม่กรอบบางขาย อืม อืม โดนเด็กขโมยหมูกรอบไปแล้ว หมูกรอบก็ให้มา ชิ้นสองชิ้นนะ น้อย ก็ หมูแพงครับเข้าใจ นี่ อิ่มแล้ว อันนี้คือทีเด็ดเลย หมูนิ่ม
กินแค่สองชิ้นพอ
อือหือ
อร่อย
นิ่มจริง เป็นหมูที่แบบกินแล้วแบบรู้สึกนิ่มมาก ในในถ้วยก็จะมีประมาณสองชิ้น
พ่อกินเส้นแล้วก็ให้เขาฟัง เอ เอส เอ็ม อาร์ นั่นแหละ เอส
นี่ครับ
พ่อต้องไม่พูดเลยถ้าเกิด เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ
นะ หมูนิ่ม อืมอืมระวังโดน ยังไงก็มาลองกันนะครับ ก๋วยจั๊บ
บายบาย
วัดพล